สวัสดีจ้า เบิ่งวิวงาม พี่น้อง มื้อนี้ยายวีมาเมืองเด้ สิมาหาเบิ่งคนหล่อจ้ะ แดดแดด มื้อนี้ใกล้สิ 4 ทุ่มแล้วเด้ 3 ทุ่ม 40 แล้ว เพิ่นปิดสะพาน มื้อนี้เพิ่นปิดสะพานลาดถนนใหม่ นั่งรถเมล์มาเด้อมื้อนี้ <laughs> นั่งรถเมล์ โอ้ เขาเจ้ากินข้าวบ่ทันอิ่มอยู่ ยายวีผัดสิไปหากินกาแฟล่ะ งามบ่ น้ำขึ้นพี่น้อง พู้น กระเช้าไฟฟ้า มื้อที่เพื่อนคนไทยเพิ่นมากระเช้าไฟฟ้าบ่แล่นจ้อยเพิ่นว่า แต่ว่ายายวีบ่ได้มาแต่เพิ่นดอก เพิ่นว่ากระเช้าบ่เปิด กระเช้าบ่แล่น เพิ่นว่ากระเช้าค้าง อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง อากาศดีเนาะ เสียงนกเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าว ยายวิรอรถเมล์ ป้ายรถเมล์เด้นี่ <laughs> เห็นปะ มาแต่โดนแล้ว 3 ทุ่มกว่าแล้วเด้พี่น้อง พอออกมาจากห้อง เอ้า ลืมแว่นตาดำ กลางคืนเด้พี่น้อง บ่มีคนจักคน มิดซีรี <laughs> พู้นมีคนยืนรอรถเมล์คนหนึ่งอยู่ไกลๆ คนละป้าย เพราะว่าจะขี่คนละเบอร์นะ ยายวิสิไปเมือง มื้อนี้สิไปแนมอิหยังสวยๆ งามๆ พี่น้อง ย่างออกมาแดดโลด พอดีกินน้ำส้มไปแล้วก็เลยว่า เอ้ย ขี่รถเมล์ดีกว่า เพราะว่ามันบ่ทันได้ดึกนะ เป็นจั่งใดป้ายรถเมล์บ้านยายวิ เห็นบ่ เท่บ่